สวัสดีค่ะและตอนนี้เราอยู่กับช่อง
สวัสดีค่ะ วิปทีม
ทีมเย้
เวฟพีเอ็มมาแล้วครับผม
ทุกคนคิดถึงเขาไหม
มึงขำเฮียอะไรข้างหลัง
กลับมาแล้ว กลับมาทำงานแล้วนะคะ
เฮ้ย
เป็นการขุดกันมาตั้งแต่เช้า เป็นความกระทันหันที่พี่แบงค์นอนได้สองชั่วโมงก็ ฮัลโหลพี่แบงค์ถ่ายงานตอนนี้เลยอืมอืม
เฮ้ยกูเพิ่งตื่นเฮ้ยกูมาตอนนี้เลย
พี่แบงค์ยังไงไอ้คน
เหมือนดูพี่แบงค์เนี่ยแหละ เข้าเรื่องให้เดาวันนี้อยู่ที่ไหน ที่หลังสีขาวๆไม่น่าแปลกใจตอนนี้เราอยู่
ตอนนี้เราอยู่ที่ MCC หอเดอะมอลล์เพราะเราอยู่ตรงหอพอดี
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เดอะปีบางกะบอนะครับ
The Mall บาง เดอะมอลล์บางกะปิอ่านแล้ว
เดอะมอลล์บางกะปิ
เดอะปีก็เดอะปีไงเดอะ
ไม่เข้าใจเลยอ่ะทำไม
เดอะปี
มุกอะไรอ่ะ
ต้องเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจเข้าใจว่าเพิ่งตื่นแต่ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
พี่ไม่เคยทันมุกเลย
เออ ก็มาอยู่เดอะมอลล์นี่ จะให้ทำยังไงเนี่ย
อาจจะปล่อยเขาไปวันนี้เรามาทำเลย ไม่น่าถามเนาะ
มาเดอะมอลล์แน่นอนเราก็มีอยู่ที่เดียวอ่ะ ไม่รู้จะมาทำอะไรก็มีอยู่ที่เดียวอ่ะ เรามากันที่คาเฟ่
อีกแล้ว วันนี้มาสุ่ม magnet เพราะว่าที่รองแก้วยังไม่มา
ที่รองแก้วหมด
เกลียดคนข้างๆจังเลยอ่ะ
นี่เหรอ
ไม่นู่น
อ๋อ
ข้างนู้น คือพี่แบงค์อะต้องนั่งเว้ย คือถ้าแบบพี่แบงค์ยืนอะมันก็จะเป็นภูเขา
ความเตี้ย ก็คือแผ่นรองแก้วมันหมด มันตอนนี้มันก็เลยจะมีแต่ magnet ที่ขายในงานจับมือตอนนั้น แต่ว่าเหมือนจะขายไม่หมดมั้งเขาก็เลยเอามาขาย
แรงมากแม่ขายไม่หมด
เออเพราะว่ามันเหลือนะเหลือไม่งั้นมันจะเอามาเหรอ ปกติถ้าไม่มีอะไรก็คือมันจะไม่ให้ไงใช่ปะ
อืม
เออ
วันนี้เป็นวันธรรมดาที่คนไม่มีเลย
เออ theater เงียบเหงามาก
เขาไม่ปิดเทอมกันแล้วเหรอ หนูว่าหนูปิดช้าแล้วนะ มีช้ากว่าหนูอีกเหรอ
อ่ะเราพูดเออเราไปซื้อน้ำแล้วเดี๋ยวมีกิจกรรมดีๆให้เล่นนะคะ
ไปไปไปซื้อน้ำเถอะป้าพูดเยอะไปไป
เราไปเจอกันหน้า theater บ๊ายบาย
ทำไมกูได้ยินว่าประตูน้ำวะ
ทุกคน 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 อัปเดตข่าวสารเสร็จ ทุกคนหนูจะหนูเขินอะหนูไม่ได้ทำงานนานอะหนูอะมาตั้งแต่ตอนแรกมาสุ่ม magnet ใช่ป่ะแล้วปรากฏว่าแบบจับจับดูแล้วมันเป็นที่รองแก้วกลมๆเว้ยกำลังคิดว่ามันน่าจะเป็นรุ่นรุ่นใหม่
ซึ่งเราจะมีกติกาว่า คือพวกเราจะไม่เห็นว่าเป็นใครเราจะให้คือตากล้องพี่แบงค์อย่างเงี้ยทายบอกลักษณะของ member ที่เราสุ่มได้มาสามอย่างว่าให้เราทายว่าเป็นใคร แล้วก็ท้ายคลิปเราจะมีแจกแจกของ ทุกคนต้องดูให้ถึงท้ายคลิปเราจะมีแจกของแน่นอน เปิดเลยไหมอ่ะไปค่ะกลางฟอเลย คือที่ที่ลุ้นกว่าก็คือเราไม่รู้ว่ามันเป็นเวอร์ห้าหรือเปล่าเพราะไม่ได้มา theater นานเข้าใจ feel ที่ว่าไม่ได้มานานเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรรู้ว่าเออนั่นแหละ
หนูเพิ่งมาตั้งแต่แบบปีใหม่อะ magnet หนูยังไม่มีเลยพี่พิมแพ้เหรอ
แชร์ก่อนไหม
แล้ว
แชร์ก่อน
มีว่า how to แกะยังไงไม่ฉีกไหมอะ
ระวังโดนแผ่นโอ้ยมืออย่างสั่นอุ้ย
อันไหนมันคือข้างไหนวะ มันคือข้างนู้นถูกแล้ว
ช่วยกันถ่ายนะ
ก็คือว่าไหวว่าสั่น
โอ้ไปยังไงดีวะเนี่ย
วางไว้วางไว้
ขอนแก่น
ใครอ่ะ
เอ้ยเอ้ยใครวะ
ใครอยู่ขอนแก่นนะมีอีกไหมมีอีกไหมสามคำ
รุ่นสอง
ใครอ่ะ
ขอนแก่นนะ
เซทเทอรีนเหรอ
แค่นั่นแหละพูดไม่รู้เรื่อง
เออ ตอนนี้แฮพูดไม่รู้เรื่อง
คือพูดเร็วจนพูดไม่รู้เรื่องอะ
ใครวะไม่ได้ดูรุ่นสองอ่ะผักขมเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฉลยไหม
ยังไม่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 แพ้
Google
แพ้ยังไม่ได้ตอบเลย
ทุกคนน่าจะ
แต่ไม่รู้นึกไม่ออก
เอ่อทุกคนน่าจะทายถูกกันแล้วนะฮะ ดูทรงแล้วเนี่ย
เออ ทุกคนทายถูกกันแล้วแหละ
คือบอกคือบอกมาขนาดนี้ก็น่าจะรู้แล้วแหละ
ไม่
ไม่รู้ไง
เราไม่รู้ เราไม่มี
คือมันเหมือนมันจะนึกออกอะแล้วมันก็นึกไม่ออก
ใครอยู่ขอนแก่นละแพร ได้เหรอ
search เลยเหรอ
search ได้เหรอ
เฮ้ยรุ่นสองอยู่ขอนแก่นก็
มีกี่คน
เท่าที่เท่าที่พี่รู้จักมีคนเดียวอะแต่คนอื่นพี่ไม่รู้พี่ไม่ได้ตาม
ใบเพิ่มได้ไหมย
มีอะไรกัน
อีกสักคำหนึ่งได้ไหมเนี่ยช่วยกันใบ้ก็ได้เนี่ยข้างหลังอ่ะ
ชื่อพยางค์แรกขอไข่
ขมิ้น
ใช่
โอ้
ขมิ้น
โอชี้มากเลย
ใช่อุ้ยสวย
น่ารักจัง
เฮ้ยสวยว่ะ
น่ารักจัง น่ารักมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเปิดแผ่นนี้กัน นี่แผ่น
ฉีกไว้เดี๋ยวพี่เอาออกมาเอง
แพรใจะเย็นนะทำอะไรอ่ะทำไมพี่แบงค์ทำหน้างั้นน่ะทำไมพี่แบงค์ยิ้มอย่างนั้นน่ะ
คือ beginner
โอเค โอเค อันนี้กูจะใบ้ไงดีวะเนี่ย
รุ่นหนึ่งรุ่นสอง
อันนี้กูรุ่นสอง
เฮ้ยอะไรรุ่นสองไม่ไม่ออกรุ่นหนึ่งเลยอะ
อีกแล้วเหรอ
เอามึงใบ้ทีดิ
ผักขม
มึงใบ้ทีดิ
ผักขมเหรอ ไม่อะไรอ่ะ
ไอออมมึงใบ้ทีดิ นั่นแหละ แค่นั้นแหละ
นั่นแหละ
ออม
ใช่นั่นแหละ
ออมเหรอ
นั่นแหละ
เฮ้ยออมสวยมากเล
สวยอ่ะ
ยทำไมรุ่นหนึ่งไม่ออกเลยอะ
น่ารัก เฮ้ยน้องน่ารัก
รุ่นหนึ่งไม่ออกเลยอะ
อีกแผ่นเหรอ
ยึดไว้ ยึดไว้แพร
แพรใจเย็น
เก้าร้อยเก้าร้อยสิ้นเดือนเก้าร้อยถึงสิ้นเดือนยึดไว้เราจะไม่ลุก
แพร เฮ้ยเรายังไม่ได้กินชาบูนะแพร
ชาบูร้อยเก้าเก้าไง
เฮียอย่าพูดอย่างนี้ดิ ลุกปุ๊บนี่จบเลยนะ จุดหนูไม่ทันแล้วนะ หนูบอกให้จุดไว้ว่าหนูต้องหยุดที่แก้วเดียว
เหมือนกูเป็นตัวเผาเงินอะ
โอเค เรากินน้ำกันก่อน
เดี๋ยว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 
นับตังค์นับตังค์
เดี๋ยวอย่านะ
ใจเย็นนะลูก
เฮ้ย
สิ้นเดือนห้องไว้
ทุกคนนะมีใครขายซื้อแม่หนูขายทั้งแฟ้มเลย
งานเกม
ทุกคนหนูขายพี่เชอทุกคนหนูขายพี่เชอ
R O ท่องไว้ R O
หนูขายพี่เชอ
มันคืออะไร magnet เหรอ
หนูขาย magnet พี่เชอเร็วๆรีบๆมาเอาไปหนูไม่มีตังค์กินข้าว
กี่บาท ขายกี่บาทคะ
เสนอมาแล้วค่อยว่ากัน
เสนอแปดสิบได้ไหมคะ
ไม่ขาย ยังไม่ได้ทุนคืนเลย ทุกคนคะ เรามีเรื่องจะมาชี้แจง เราจะไปงานจับมือ วันที่หก
หกเมษา
ทุกคนรู้ไหมว่าหนูสละคอนบางทันเพื่อไปงานจับมือ
ของของแจกเยอะมาก
ไม่ใช่อะไรอะนะให้บัตรฟรีมาก็เลยต้องไป
น้าให้เหรอ
ใช่ เราจะมาพูดถึงกิจกรรมกันนะคะ จะจริงจังขอสองนาที ก็คือว่าเราจะอะไรนะ
ก็คือพี่แบงค์สนับสนุน magnet หนึ่งอันเป็นของปูเป้หนึ่งอันนะคะ เนื่องจากเขามีสองอัน <laughs> เขาก็เลยให้เรามาอันหนึ่ง
ได้เกิด
แล้วทีเนี้ยแล้วเหมือนว่า magnet อันเนี้ยเราจะไปแจกที่งานจับมือ ซึ่งใครที่เจอเราทักทายเราก่อนอะเข้ามาทักเราว่าแจก magnet ใช่ไหมคะหรือว่าทักอะไรก็ได้ ทักแล้วก็ถ่ายรูปกับพวกเราเราจะให้ magnet ปูเป้ไปเลยนะคะ คนคนแรกมีแค่คนเดียวเพราะมีแค่อันเดียว แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่เราจะไปทำที่งานจับมือเหมือนกันก็คือ เราจะแจก photo set ของโซนิจิกับเอ่อเดบิวต์รุ่นสองอ่ะ เออ แต่มีไม่กี่แผ่นแต่โซนิจิจะเยอะกว่า แล้วก็ก็คือเดี๋ยวเราจะมีพี่แบงค์อีกแล้ว <laughs> เป็นคนนำทัพก็คือเราจะเขียนป้ายบอกว่าจะแจกแจก photo set แล้วให้ทุกคนเข้ามาสะกิดเรา ถ้าสะกิดเราสะกิดเราแล้วเราก็ต้องเป่ายิงฉุบให้ชนะด้วยนะคะ เลือกเป่ายิงฉุบกับใครก็ได้ในทีมงานที่ไป ถ้าเป่าชนะก็เลยรับไปเลย photo set หนึ่งใบชวนเพื่อนกันมาเยอะๆ แล้วก็มาถ่ายรูปกับพวกเราได้นะคะ แพรแพรรออยู่
ดูหน้าหนูด้วย ถ้าเป่ายิงฉุบกับหนูก็คือเอาไปเลยอะคือหนูเป่ายิงฉุบอะไม่ขึ้นกับใครจริงๆเว้ย แล้วแต่ดวง
ยิ่งเขาก็บอกบอกกับแพรทั้งงานอะ
ไม่ต้องมาต่อแถวนะคนอื่นก็มีใจเย็นๆนะหนูรักทุกคนแต่หนูเข้าใจ
เฮ้ยคลิปก็ลงวันศุกร์นะทุกคนอย่าลืมไปดู ก็ต้องดูอยู่แล้วปะแล้วก็อย่าลืมมาเจอกับพวกเราที่งานจับมือมาเล่นกิจกรรมดีๆกับพวกเราด้วยนะคะ
ต้องมานะ เข้าใจไหม ต้องมาหากันเยอะๆนะ มันแบบว่ามันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย
สามารถเข้ามาทักทายเราได้เราไม่กัดเราฉีดยาแล้ว
อย่าลืมมาคาเฟ่นะทุกคนแผ่นรองแก้วเวอร์ใหม่มาแล้ว
หรือว่าคนอื่นเขารู้แล้วแต่เรายังไม่รู้ว่าแพ้
ใคร ไม่รอ
ใครเจอพี่โป๊ตมาโอ๊ตก็ฝากหวัดดีเขาด้วยไอดอลผม
โอ๊ตปราโมดเกลียดโมกว่าโคตรเกลียดเลยอะก็อย่าลืมมาอุดหนุนของ Official นะคะ แล้วใครเปิดได้อะไรอะเอามาอวดกันใต้เมนต์ก็ได้นะ
แพรตอนนี้แพรวอตรุ่นหนึ่งมากคือจะลุกไปซื้ออีกแผ่นแล้ว แต่โดนห้ามไว้ เนื่องจากชาบูรออยู่
เนี่ยทุกคนหนูจะบ่นให้ฟัง หนูอะมาจากต่างจังหวัด วันนี้วันจันทร์ด้วยมาถ่ายวันจันทร์หนูอะมาจากต่างจังหวัด ตอนวันอาทิตย์คือถึงบ้านอะห้าโมงสิบแล้วเนี่ย เช้ามาก็แบบตื่นมาเก้าโมงจะสิบโมงแล้วแบบพี่พิมแบบแพ้แล้วแบบมาถ่ายกันเลยมันแบบฮะ คือเพิ่งตื่นด้วยแล้วแบบสภาพก็คือแบบเหนื่อยมากขยับทีเหมือนจะล้าวไปทั้งตัวแล้วพี่ว่าเออออกมาแล้วคือพี่แบงก์ก็เพิ่งตื่นอย่างเงี้ยไม่มีใครพร้อมเลยทุกคน แต่ก็ต้องออกมาเว้ยคือพี่แบงค์แบบ
คำสั่งซี
ข้าวก็ไม่กินพูดก็ไม่พูด
คำสั่งซีโอเด็ดขาดมาก
ทุกคนต้อง
ทุกคนต้องมา
ดูนะ ดูแล้วก็ยอดวิวมันจะได้เยอะๆ แล้วเราก็จะได้มีตังค์กินข้าวกันบ้าง <laughs> ไม่ไหวแล้ว มัน
เงินไม่ออกสักที
มันเบียดเบียนกันทุกเดือนเลยอะ เบียดเบียนแบบการใช้ชีวิตทุกเดือนเลยอะคือแบบแบบว่าเฮ้ยวันนี้อยากไปเที่ยวอยากไปดูหนังก็แบบเอ๊ะฉันต้องไปคาเฟ่เอ๊ะฉันต้องไปงานจับมือเออดราม่าให้ฟังทุกคนสามารถ
มึงดราม่าชีวิตกันเหรอ
donate มาได้นะคะ
เดี๋ยว
โอนใส่บัญชี ติดต่อ IG หนูมาแล้วก็โอนมานะ
ลุงตู่โอเคค่ะ
มึงพูดกันทำไมเนี่ย
จริงๆ ทุกคนมาทุกคนก็ทักแบบ direct มา IG มาอย่างนี้ก็ได้แบบว่า
อยู่อยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหนกันอะไรอย่างงี้
เออวันนี้แบบหรือแบบในงานจับมืออะหาไม่เจอ direct มาได้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าเราจะใจร้ายแบบเจอปุ๊บวิ่งหนีอย่างนี้ก็ไม่ใช่ <laughs> direct มาได้ถ้าตอบได้ก็จะตอบอย่างนี้เหมือนกัน direct ใครสักคนหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเล่นโทรศัพท์อะน่าจะมีไม่กี่คน น่าจะมีแค่เนี้ยสองคนที่เล่นโทรศัพท์แล้วส่วนใหญ่
ก็คลิปนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรมากเรามาสุ่มแผ่นรองแก้วเฉยๆ เนื่องจากนี่ก็คือมาสุ่ม คิดว่าเป็น magnet แต่เอามาเป็นเวอร์ห้า
ก็คลิปนี้มันก็จะประมาณนี้แหละค่ะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe แล้วก็ดูใต้ description ด้วยมีช่องทางการติดต่อมากมาย อย่าลืมเล่นกิจกรรม อย่าลืมมาคาเฟ่อย่าลืมมา พวกเราอย่าลืมทุกอย่างอะไรที่พูดไปอ่ะ
อย่าเกี่ยวกันลูกโอเคค่ะ แล้วก็เจอกันวันเสาร์นี้นะคะ แล้วก็ถ้าเจอกันเราก็จะถ่ายคลิปอยู่นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวจะเอาไปลงอีกทีก็วันศุกร์หน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย